ข้าวหลามเป็นยังไงกำลังหาข้าวหลามอยู่ขอบคุณสี่ท่านนะคะสามไลค์ค่ะสามไลค์ YouTube พัมไม่อัพ อันนี้พามาเบิงสร้างทาสีบ้านเด้อ ทาหอดไสแล้วบุ มันต้นไม้หน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆบ้านงามงามงามบ่ เบิ่งสร้าง พี่ใจไปกดกริ่งสิลูกไป <laughs> It's me เห็นสร้างค่าบ้านบ่ กำลังอ่าขัดสีก่อนนะคะพี่น้องจ๋า ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องไปดูเขาอย่างนั้น ได้ เดี๋ยว จะเอาเสื้อในรถไหม มา เขากำลังขัดขัดสีอยู่ กำลังขัดสีอยู่ข้างในนะคะ เห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวพาเข้าไป ไปถือกล้องให้แม่หน่อย เออหนูจะได้ไม่ต้องถือกล้องไปทางนู้นไม่เห็นหน้า เขาบอกว่าให้อยู่ข้างนอก เขากำลังขัดสีอยู่ ขัดไอ้ที่เป็นรอยตำหนิอ่ะ เพราะว่าคนเก่าเขาทำอ่าแขวน แขวนรูปภาพแล้วตะปู เศษตะปูมันยังอยู่เนาะก็เลย ก็เลยต้องขัดตัวนั้นออกก่อนคล้ายๆว่าโป๊ะเนาะพี่น้องจ๋า โป๊ะเอาสีมันออก โปเอาสีมันออก จะเลิกงานกี่โมงไม่รู้เอาอะไรฮะ
Where's the car keys?
มันจะไปไหน พรุ่งนี้เขาคงลงสีนั่นแหละ วันนี้เขาขัดก่อน เขาเขาไม่ให้เราเข้าไปข้างใน เพราะว่าเราเป็นโควิด <laughs> ห้ามห้ามขัดใจเขานะ ผิดกฎหมายนะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ ถามว่าบ้านหลังนี้ ฝุ่นไงใช่เขาไม่ให้เข้าไปทั้งฝุ่นแล้วก็ พี่ก็ไม่สบายแล้วก็กำลังขัดสีอยู่ก็เลยห้ามเข้าข้างใน ค่ะมาดูช่างพรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่ เนี่ยนะ ถ้าอยากได้ผัวฝรั่งรวยๆนะ ที่มีฐานะดีๆหน่อยนึงนะ พี่ขอแนะนำนะว่า ให้หาช่างก่อสร้างนะคะ พี่น้องจ๋าน้องป๊อป หางานหา คนที่ทำงานหนักๆนะไม่ใช่ว่านั่งทำงานธนาคารหรือว่าเป็นครูเป็นงานที่สบายๆได้เงินเดือน ถ้าเป็นบ้านเราก็จะได้เงินเดือนเยอะๆเนาะงานหน่วยงานของรัฐบาลเนาะถ้าเป็นงานก่อสร้างงานที่แบกหามงานที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายของประเทศนอกน่ะ พวกเขาเหล่านี้เงินเดือนเยอะ ส่วนงานที่ทำสบายๆนั่งห้องแอร์พวกเขาเหล่านั้นเงินเดือนน้อยนะคะ แนะนำวิธีหาผัวฝรั่งที่มี